กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้ว ที่ไหน <laughs> ที่โชว์รูมอีซูซุคิงส์ยนต์สาขาพิมายนะครับผมจังหวัดนครราชสีมาครับผมเขาบอกว่าอะไรนะ เขาเรียกใช่ไหมหญิงงามเมืองย่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ฮะแต่ผมก็ยังไม่ได้ มีสักคนเลย <laughs> ใช่หรือเปล่านะครับผมก็วันนี้นะคุณผู้ชมผมจะพามาดูรถตู้ทึบ นะครับต้องบอกว่าคันนี้โอ้โหลูกค้ามาไกลมากๆนะฮะเจ้าของรถจาก จังหวัดสงขลานะฮะภาคใต้เรานั่นเองนะฮะ คันวันนี้นะครับคุณผู้ชมทำช่วงล่างเต็มระบบนะครับแล้วก็มีการใส่ตู้ทึบด้วยแล้วก็ปัจจุบันนี้ ผมจะเจอลูกค้าหลักๆ2รูปแบบก่อนแล้วกัน รูปแบบแรกครับชอบสายย่อ นะฮะหนักหน่วงแข็งขนาดไหนโช้คไม่เด้งเท่าไหร่ไม่เป็นไร นะครับขอให้สวยขอให้ต่ำก็พอ กับลูกค้ากลุ่มหนึ่งนะครับบรรทุก 4-5 ตันได้แต่นิ่มด้วย นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสเต็ปคันวันนี้เป็นแบบไหนแล้วไอ้คำว่านิ่มเนี่ยมันนิ่มได้ยังไงนะฮะไปครับนี่เลยนะครับผม ส่งภาคใต้นะฮะคันนี้จังหวัดสงขลา สำหรับคันนี้นะคุณผู้ชมก็จะเป็นเครื่องยนต์อะไรไม่ได้นอกจาก 3,000 นะครับเพราะบรรทุก 4-5 ตันก็ส่วนใหญ่ก็จะ 3,000 ทุกๆคันอยู่แล้วนะครับผม คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะราคาตัวรถเปล่าๆเนี่ย 597,000 นะครับ อันดับแรกเลยอันนี้ผม อาจจะเลอะนิดหน่อยพอดีรถเพิ่งมาถึงนะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ แม็กข้างหน้านะครับตัวนี้คันนี้ใช้เป็น RE 30โดยตัวแม็กเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆแล้วลูกค้าที่มาซื้อรถสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาลายประมาณไหนแบบไหนเนาะ แล้วแต่ความชอบนะครับใส่ฝาครอบปั๊มเบรกนะฮะน้ำเงินน็อตน้ำเงินนะครับแบบนี้ ขนาดของยางเนี่ยถ้าข้างหน้าอย่างเงี้ยนะฮะจะเป็น 245/45 นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ทำสตัดโหลดข้างหน้าลงนะครับเพื่อให้มันได้ทรงแล้วก็เพื่อการขับที่ยึดเกาะที่ดีขึ้นนะฮะ นี่คันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับเป็นฟิล์ม บานหน้าเต็มแล้วก็รอบคันเต็มหมดเลยนะครับเป็นโลโก้อีซูซุเครื่อง 3,000 นะครับขนาดของตู้ทึบนะครับที่ใช้คันนี้จะใช้เป็นตู้ทึบขนาด2 เมตร 10นี่นะครับ2 เมตร 10ก็มีการบุ เรียบร้อยหมดนะครับ นี่ เก็บ การรอยรั่วนะครับเอาซิลิโคนอุดตามน็อตรีเวทให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็รอยต่อของตู้นะครับก็จะนี่แบบนี้ที่สูงขึ้นไปอีก30 เซนก็คือตรงนี้เพราะว่าตู้เนี่ยถ้าเมตร 80อ่ะมันจะสูงแค่เส้นนี้ นะฮะแต่ถ้า2 เมตร 10มันจะต่อขึ้นไปอีกประมาณ30 เซนนะครับแบบนี้ ล้อหลังนะครับก็ใช้เป็นล้อของเลนโซ่นะฮะใจแอนนะ เพื่อให้มันเข้ากันกับลายล้อหน้านะครับก็จะเป็นก้านแบบนี้นะครับแล้วก็ยางเนี่ยเป็นมิชลิน22575ขอบ15เป็นยางบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะคุณผู้ชมสำหรับยางตัวนี้นะครับหลายๆท่านถามว่าเอ๊ะเซลต้นทำไมไม่เคยเห็นใช้ยางบรรทุกยี่ห้ออื่นก็พอดีว่า1ลูกค้าก็เลือกเป็นมิชลินด้วยแล้วก็ท้องตลาดนิยมนะครับเราก็เอาตัวนี้เลยให้ลูกค้า นะ ดุมนะครับดุมล้อตัวนี้ทำเป็นสีน้ำเงินดุมล้อเนี่ยเลือกทำสีได้นะครับว่า จะเอาสีอะไรเนาะเพลาลอยตัวนี้เป็นของ Pro ABS ลูกปืนใหญ่ตัวใหม่ นะครับแข็งแรงรับน้ำหนักได้ชัวร์ๆนะครับ นี่สำหรับสเต็ปคันนี้นะ แล้วก็คันนี้นะครับไม่ได้มีการทำสายย่อนะคุณผู้ชม ขนาดของล้อเนี่ยจะห่างจากซุ้มประมาณนี้ฝ่ามือหนึ่งของผมแต่ผมคิดว่าฝ่ามือของผมก็น่าจะใหญ่กว่าคนอื่นนะ เพราะของผมมันมือมันบวมนะบวมน้ำ <laughs> นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับก็ได้ทรงสวยนะครับบรรทุกได้ใช้งานได้นะครับรถพวกนี้จะเป็นรถอะไรที่แบบว่า วิ่งงานหาเงินแล้วก็เอาส่งงวดตัวเองนะฮะ ส่วนขนาดของตู้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะว่าตู้เนี่ยเขาทำยังไง นี่ นะครับ ตัวตู้2 เมตร 10ก็มีการบุไม้อัดนะครับทั้งในตัวตู้ ตัวฝาปิดนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะลักษณะประมาณนี้ นะครับมีไฟอะไรเรียบร้อยหมดนะครับ บางท่านเนี่ยถามผมว่าตู้เนี่ย เอาทรงอื่นได้ไหมทรงหัวโตหัวโตก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะไม่ค่อย slope แบบนี้ มันจะสูงกว่าขนาดนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ แบบนั้นก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบของเรา นะครับแบบนั้นเราก็สั่งได้นะครับแต่อันนี้คือเป็นตู้แบบว่าเรียกว่ามาตรฐานก็ว่าได้นะ ที่เขาก็จะนิยมใส่กันก็จะเป็นทรงนี้แหละเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้เอาของวางไว้บนหัวนะครับตรงนี้มันจะได้เรื่องของการลู่ลมด้วยนะครับ ผมปิดก่อน ปิดก็ง่ายๆนะครับมือเดียวถ่ายคลิปมือนึงปิดมือนึงยังได้อุ้ยไม่ลงล็อกมันต้องให้ข้างบนลงด้วย นี่ก็ดันเข้าไปก่อน นี่ครับลงล็อกแล้วง่ายๆนะครับ ส่วนสเต็ปคันนี้นะครับช่วงล่างเดี๋ยวผมพาไปดูคันนี้จะเป็นช่วงล่างแบบเดิมๆขี่นิ่ม นะครับเดี๋ยวเราลองดูกัน นะครับสำหรับคันนี้นะครับเสริมแหนบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเสริมแหนบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ มีชุดโช้คไขว้สกีนะครับมาให้พร้อม นี่ครับ เวลาวิ่งรถเดิมๆเนี่ยแหนบ3แผ่นตัวบนเห็นไหม มันจะมีระยะห่างจากแหนบบรรทุกอยู่เนี่ยตรงเนี้ยครับ ฉะนั้นเวลาถ้าวิ่งรถเดิมๆนะครับมีระยะห่างประมาณนี้อย่างเงี้ย มันจะทำให้เวลาวิ่งรถเดิมๆเนี่ยแหนบตัวนี้มันให้ตัวแล้วมันจะไม่ได้แข็งกระด้าง นะครับเพราะว่าแหนบตัวบนมันยังไม่ได้มาพิงกับแหนบตัวบรรทุก นะครับฉะนั้นเวลาวิ่งรถเปล่ามันก็จะให้ตัวอารมณ์ก็จะ เหมือนรถเดิมแต่อาจจะตึงกว่าหน่อยเพราะว่ามันมีการใส่โช้คเพิ่มเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยนะแต่ถามว่าไม่ได้ขี่แบบกระแทกแบบ ตลอดทางเหมือนคล้ายๆกันแหนบมันมาพิงกันนะอันนี้ก็ยังได้ความรสชาติแบบเดิมๆอยู่นิดนึงนะฮะ นะก็ยังขับสบายเพราะว่าอันเนี้ยคันนี้ผมก็ขับกลับมาเองนะครับผม เพื่อมาติดฟิล์มให้ลูกค้าเตรียมเอาไปส่งนะสำหรับคันนี้เจ้าของก็ บินขึ้นเครื่องบินมาเจอกันที่ดอนเมือง นะครับทางผมก็เอาไปส่งครึ่งทางที่ดอนเมือง นะครับลูกค้าก็ขับลงจังหวัดสงขลา นี่ก็จะได้ทรงประมาณนี้ นะครับเห็นไหมสวยไหม ถามว่าสเต็ปคันนี้นะครับบรรทุก 4-5 ตันได้ไหมบรรทุกได้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพลาลอยเปลี่ยนแล้วชุดโช้คไขว้มีแล้วแหนบก็เป็นแหนบเบอร์ใหญ่ นะครับนะได้สบายนะ สวยงามด้วยเห็นไหม รถเนี่ยจะมี3สีนะคุณผู้ชมมีขาวบรอนซ์เงินแล้วก็เทาดำส่วนอุปกรณ์ภายในสำหรับรถรุ่นนี้นะครับในเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ย นี่ก็จะมี กระจกไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย power นะครับเครื่องเล่น CD นะครับเรียบร้อยหมดแล้วก็ตัวเบาะเนี่ย จะเป็นแบบเป็นหนังนะครับปูพื้นก็จะเป็นหนัง นะครับฉะนั้นในเรื่องของการดูแลเนี่ยแน่นอนครับ บางทีขับรถเหนื่อยๆพักผ่อนไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับเขาก็จะทำมาให้ ดูแลง่าย นะ สวยงาม นะฮะ ล้อแม็กส่วนใหญ่ก็จะลายประมาณนี้ TE 37ก็ได้ RPF1 ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าท่านใดไม่ชอบสีน้ำตาลอยากสั่งทำสีดำ สีแปลกๆอันนี้ก็ทำได้นะครับนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อยแต่ว่าทำตามใจลูกค้าได้เนาะแล้วก็พวกดุมล้อสีแหนบทำได้หมดนะครับ นะตามความชอบได้เลย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเซลล์ต้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกดติดตามไว้ได้เลยครับมีอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาแนะนำกันพบ สวัสดีครับผม